สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการออกแบบปกนะครับด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมีตัวอย่างนะครับก็คือรายงานอะไรก็ได้นะครับอันนี้เป็นยกตัวอย่างรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีการศึกษาอย่างนี้นะครับแล้วก็มีชื่อของผู้จัดทำแล้วก็โรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่ เราจะมีวิธีการนะครับทำรายงานปกรายงานลักษณะนี้นะครับทำยังไงนะครับเนี่ยลักษณะนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ทีนี้นะครับวิธีการนะครับจะมาเริ่มจากการสร้างสไลด์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ มาที่เมนูไฟล์นะครับแล้วก็งานนำเสนอเปล่า จากนั้นนะครับมาที่นะครับ การออกแบบครับแล้วก็ขนาดสไลด์นะครับเลือกขนาดสไลด์กำหนดเอง มาเลือกเป็นกระดาษ A4 ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็นแนวตั้งนะครับกดปุ่มตกลง แล้วก็คลิกให้พอดีนะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้าแรกนะครับเค้าโครงนะครับแล้วก็เลือกแบบว่างเปล่าโอเคนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็จะเริ่มจากการออกแบบ Design สำหรับใส่รูปก่อนนะครับ มาที่เครื่องมือนะครับที่ชื่อว่ารูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนะครับคือรูปนี้นะครับคลิก จากนั้นกดชิปแช่ไว้นะครับวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับจุดเหลืองตรงนี้นะครับปรับจุดเหลืองอย่างเงี้ยนะครับไม่ให้ถึงกับเหลี่ยมมากนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับโค้งมากนะครับ เอามุมมนพอสมควรแบบนี้นะครับและให้ทำการหมุนครับ กดตรงนี้นะครับกดชิปแช่ไว้แล้วก็หมุนนะครับหมุน ให้มันขึ้นมาเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ลองวางตำแหน่งตรงนี้ดูนะครับเราจะตัดครึ่งตรงนี้นะครับในส่วนของรูปภาพที่จะใส่นะครับ จากนั้นนะครับ ทำการนะครับ Copy รูปนี้ออกมานะครับ Ctrl แช่ไว้นะครับหรือ Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับ ผมจะถนัด Ctrl ที่แป้นพิมพ์แช่ไว้แล้วก็เอาเมาส์เนี่ยลากรูปนี้ออกมาแบบนี้นะครับคัดลอกจะเร็วขึ้นนะครับ จากนั้นกดชิปแช่ไว้นะครับแล้วก็ย่อนะครับย่อรูปนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ลองนำมาประกบตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันอาจจะเลยข้างบนไปก็ไม่เป็นไรนะครับหรือจะทำให้เล็กลงอันนี้แล้วแต่นะครับ ไม่ผิดอะไรทั้งสิ้นนะครับการออกแบบเนี่ยนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ จากนั้นผมจะให้มันมีสัก2รูปนะครับ วางตัวนี้1รูปก็ Ctrl แช่ไว้ก็ลากมาอีก1รูปนะครับข้างๆกันแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าการวางตัวนี้ลำบากนะครับอาจจะวางไปก่อนแล้วเคาะแป้นพิมพ์เอานะครับเคาะไอ้ลูกศรสี่ทิศหรือไม่ก็กดปุ่ม Alternate นะครับ ALT ในแป้นพิมพ์แช่ไว้นะครับมันจะทำให้การวางเนี้ยนะครับอิสระมากขึ้นนะครับโอเคนะครับลองวางลักษณะนี้ดูโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะขยายขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะ Copy รูปนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งรูปครับ Ctrl แช่ไว้นะครับ แล้วก็เอามาไว้มุมนี้นะครับ มุมล่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ นี่คือภาพที่เราจะนะครับ ออกแบบเพื่อจะนำรูปภาพใส่เข้าไปในตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะตัดนะครับ จะตัดส่วนที่เกินออกนะครับ ตัดส่วนที่เกินออกทำยังไงนะครับ ก็คือใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมธรรมดาครับ มาที่รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ วาดรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ ให้มันคลุมนะครับ มุมด้านบนที่เราจะตัดออกนะครับ จากนั้นคลิกที่รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ วาดตรงขอบด้านข้างด้วยนะครับ ให้มันคลุมนะครับ ส่วนที่มันเกินออกมานะครับ ส่วนที่เราวาดทีหลังเนี่ยคือส่วนที่เราจะตัดออกนะครับ ก็จะคงเหลือเฉพาะ 1 2 3 4 ส่วนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นะครับทำการ คลิกที่ภาพนี้นะครับ กดชิปแช่ไว้แล้วก็มาคลิกภาพสี่เหลี่ยม ไปที่เมนูรูปแบบรูปร่าง ไปที่คำสั่งผสานรูปร่าง แล้วก็ลบส่วน พอเราเอาเมาส์ชี้ที่ลบส่วนนะครับ ส่วนนี้ก็จะหายไปนะครับ ก็จะเหลือแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลิกนะครับ จากนั้นกดชิปแช่ไว้ แล้วก็มาคลิกรูปด้านบนนะครับ สี่เหลี่ยมด้านบน ไปที่ประสานรูปร่าง แล้วก็ลบส่วน มันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ มันก็จะเหลือแค่นี้ เสร็จแล้วเราค่อยรวมนะครับ ทั้ง4ภาพนี้ให้กลายเป็นภาพเดียวกันนะครับ คลิกในภาพที่ 1 กดชิปแช่ไว้ แล้วก็คลิกนะครับ คลิก คลิกนะครับ พอเราคลิกรวมทั้ง4ภาพแบบนี้ก็ไปที่เมนูรูปแบบรูปร่างนะครับ ไปที่ผสานรูปร่าง แล้วก็เลือกการเชื่อมครับ คลิกนะพอเชื่อมเสร็จนะครับ มันก็จะกลายเป็นรูปภาพเหลือรูปภาพเดียวแบบนี้นะครับโอเคนะครับ อันนี้คือการออกแบบนะครับ รูปร่างที่เราจะใส่รูปเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อออกแบบตัวนี้เสร็จต่อไปนะครับ เราก็จะมาออกแบบนะครับ รูปทรงนะครับ ให้มันรับกันกับรูปนี้นะครับ จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่านะครับ รูปแบบอิสระรูปร่างนะครับ คือรูปนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ เมาส์เราจะเป็นเครื่องหมายบวก จากนั้นนะครับก็จะมานะครับ วัดระยะประมาณนี้นะครับ ที่มันตรงกับ ตัวปลายมุมของตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นคลิกเมาส์หนึ่งครั้งครับสังเกตว่าเมื่อเราคลิกเสร็จเนี่ยขยับเมาส์มันจะมีเส้นนะครับ แสดงเส้นติดมาด้วยแบบนี้นะครับ กดชิปแช่ไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้ รักษาความตรงของเส้นนะครับ กดชิปแช่ไว้ที่แป้นพิมพ์นะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ เราดึง ลูกศร เครื่องหมายบวกเรามาเฉียงๆแบบนี้นะครับ มันก็จะเอียงมาตามตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาถึงขอบฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ เราคลิกหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้ยังไม่ปล่อยชิปนะครับ ก็ยังกดชิปไว้ตลอดนะครับ ในขณะที่ทำเพื่อรักษาเส้นให้มันตรงนะครับ แล้วก็มาถึงข้างล่างนี้นะครับ เครื่องหมายบวกมาถึงตรงนี้ก็คลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นก็ลากมาทางนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นแบบนี้ครับ คลิก โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วรูปนี้นะครับ เราก็มาที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับ เลือกไม่มีเส้นกรอบนะครับ เลือกไม่มีเส้นกรอบ แล้วก็จะเติมสีลงไปเลยนะครับในที่นี้จะเลือกเป็นสีฟ้าก่อนนะครับ เป็นสีฟ้า จากนั้นนะครับจะทำการ Copy นะครับ รูปนี้แหละนะครับ Ctrl นะครับแช่ไว้แล้วก็ลากออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้จะเปลี่ยนสีนะครับ ในที่นี้ก็ใช้สีส้มนะครับ จะใช้สีส้ม ถ้านะครับสีส้มตัวนี้นะครับ เรายังไม่พอใจความส้มของมันก็คลิกเติมสีรูปร่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่สีเพิ่มเติมตรงนี้ครับ มาที่สีเพิ่มเติม แล้วก็มาที่มาตรฐานนะครับ แล้วก็มาเลือกดูว่าจะเอาส้มประมาณไหนเข้มมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็มีให้เราเลือกเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้ ผมจะใช้ส้มประมาณ นี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ย่อลงนะฮะย่อลงมาแบบนี้นะครับ แล้วลองมาประกบกันดูนะฮะ ประกบภาพลงไปนะครับ ทีนี้นะครับ พอประกบแล้วนะครับเราต้องการให้พื้นที่ตรงนี้เหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ จากนั้นนะครับ ความเอียงนะฮะความเอียงของตรงนี้นะครับ เราจะให้ตรงนี้กับตรงนี้มันเป็นมุมไม่ใช่มันขนานกันนะครับ วิธีการก็คลิกขวาครับ แก้ไขจุดนะครับ แล้วทำการย้ายจุดนี้นะครับ ย้ายจุดนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ กดเมาส์แช่ไว้ครับ แล้วก็ลากจุดมาตรงนี้นะครับ ในขณะที่เราลากเนี่ยดูด้วยนะครับเพราะว่า เราต้องเล็งให้มันตรงครับ เล็งให้มันตรงนะครับให้มันตรง ถ้าไม่ตรงเราก็ขยับใหม่ได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันตรง เอียงได้จุดแล้วเราก็ปล่อยเมาส์ได้แบบนี้นะครับ ซูมออกมาก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของ ตัวมุมนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้มุมฝั่งนี้ทำไงนะครับเราก็มาที่นะครับรูปร่างสามเหลี่ยม มุมฉากนะครับ ผมจะใช้รูปร่างสามเหลี่ยมมุมฉากคลิกนะครับ แล้วก็ทำการวาดลงไปตรงนี้ก่อนนะครับ กดชิปแช่ไว้ด้วยนะครับ ในขณะที่วาดแบบนี้นะครับ แล้วค่อยมาหมุนครับ มาที่รูปแบบรูปร่าง การหมุน หมุนซ้าย 90 องศานะครับ มันก็จะตั้งฉากมาแบบนี้นะ แล้วก็มาประกบเข้าไปตรงนี้ครับ ประกบเข้าไปตรงนี้เลย แล้วค่อยนะครับ กดชิปแช่ไว้ แล้วก็ดึงมุมนี้ครับ ขยายออกมาแบบนี้นะครับ ให้ มุมมันมา ตรงกันอยู่ตรงนี้ มาเจอกันอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ เส้นกรอบรูปร่าง ไม่มีเส้นกรอบนะครับ รูปแบบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบ แล้วก็ การเติมสีนะครับ ตรงนี้จะใช้สีเข้มๆนะครับ อาจจะออก เทาเข้ม ประมาณนี้นะครับคลิกลงไปโอเค ได้ละนะฮะ ทีนี้เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับจะเน้นนะครับ จะเน้นรูปตรงนี้อีกนะครับก็จะมาที่ เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะฮะง่ายๆเลยเครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็นะครับเราจะให้มันหนาแค่ไหนขึ้นอยู่กับเรานะครับตรงนี้ผมก็จะให้มันหนาประมาณนี้นะครับก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับความสูง ประมาณนี้นะครับ หรือมันหนามากกว่านี้นะครับ เราก็เอามุมนะครับมุมตรงนี้ นะฮะ ดูมุมตรงนี้นะครับให้มันถึงสีส้มนะฮะ เนี่ย มุมตรงนี้ control ใช้ไว้ก็ได้นะครับซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับมุมตรงนี้ให้มันอยู่ตรงสีส้มพอดีนะครับ ทีนี้จะให้มันเอียงยังไงรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับวิธีการก็คือคลิกขวาครับแก้ไขจุดนี้ครับ แล้วก็ทำการลากจุดดำนะฮะลากจุดดำเนี่ยลากมาอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อจะได้มองเห็นจากนั้นก็คลิกจุดดำมาใส่ตรงนี้ครับ ให้เส้นมันทับกันพอดี ปล่อยเมาส์อย่างเงี้ยครับให้มันดูแล้วเส้นมันทับกันแบบนี้พอดีนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับเลือกไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นเราจะเติมสีเดียวกันนี้แหละแต่ให้มันเข้มขึ้นนะครับวิธีการก็คือ ให้เติมสีเดียวกันก่อนก็คือสีนี้ครับคลิก จากนั้นคลิกอีกครั้งที่2ครับเติมสีรูปร่างแล้วให้มาที่สีเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นไปที่กำหนดเองนะฮะ แล้วก็นะครับลากนะครับแท่งดำตัวนี้นะครับ เนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะต้องเข้มขึ้นกว่าสีเดิมนะครับแล้วก็กดปุ่มตกลงก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมา ลองซูมเอาออกมาเราก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะครับในส่วนข้างล่างนะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือนี้นะครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับสี่เหลี่ยมด้านขนานอยู่ตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมด้านขนานอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาวาดลงไปนะฮะ สี่เหลี่ยมด้านขนานเสร็จก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับสีก็จะสีเดียวกันกับสีนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ให้สามเหลี่ยมตัวนี้ขึ้นมาด้านบนสุดเลยนะครับคลิกขวา นำไปไว้ข้างหน้าสุดอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อเราออกแบบตัวนี้คร่าวๆได้แล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะให้ภาพนี้นะครับ ขึ้นมาอยู่นะครับข้างบนสุดเลยนะครับคลิกขวานำไปไว้ข้างหน้าสุดแบบนี้นะครับ และเราก็จะไปหาภาพนะครับเดี๋ยวไปหาภาพมาใส่นะครับมาใส่ภาพตรงนี้นะครับทำยังไง ก็เปิด Google ขึ้นมาครับ เราต้องการภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับในที่นี้ผมจะขอเข้าเว็บที่ชื่อว่า freepik.com ก็แล้วกันนะครับ freepik.com นะครับกด enter เมื่อเข้ามาที่เว็บ Freepik แล้วก็ search ว่าต้องการรูปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ในที่นี้ผมจะหารูปเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วก็จะ search หาครับ หารูปภาพที่เกี่ยวกับการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับนั่งอยู่หน้าจอ เห็นเมาส์เห็นแป้นพิมพ์ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ลองหาอีกสักหน้าดูสิ เผื่อมีรูปที่น่าสนใจก็ next page ไปครับ รูปนี้ก็น่าจะได้นะครับ รูปที่สวยๆก็น่าจะเป็นรูปที่ออก เข้มๆนิดนึงลักษณะนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ขออีกสักหนึ่งหน้าก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ ลูกกำลังนั่งทำงานอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เห็นคีย์บอร์ดก็สวยครับ ขอเลือกรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ รูปนี้นะครับโอเคนะครับคลิกขึ้นมาแล้วก็นะครับ คลิกขวาคัดลอกรูปภาพครับนะคัดลอกรูปภาพเสร็จกลับมาที่ PowerPoint ของเรานะครับ จากนั้นก็วางภาพลงไปก่อนนะครับคลิกขวาวาง พอได้ภาพมาแล้วนะครับก็ทำการขยายภาพนี้นะครับ ให้ความสูงของภาพนั้นคุมนะครับตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับกดชิปแช่ไว้ครับขยายไปแบบนี้นะครับ ให้มันคุม เสร็จแล้วให้ภาพนี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับคลิกขวา นำมาไว้ข้างหน้าสุดครับ แล้วให้ภาพนี้อยู่ข้างล่างซ้อนเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ลองเลือกดูว่าเราจะเอาตำแหน่งไหนของภาพนะครับที่ดูแล้วมันจะน่าสนใจนะครับ สมมติว่าผมเอาโซนนี้ก็แล้วกัน เมื่อได้ระยะตำแหน่งภาพที่ต้องการแล้วนะครับวิธีการนะครับกดชิปแช่ไว้คลิกรูปนี้ด้วยนะครับวิธีการครับ1คลิกที่รูปภาพก่อนนะครับ2กดชิปแช่ไว้3มาคลิกที่รูปนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูรูปแบบรูปร่างนะครับ มาที่การผสานรูปร่างครับแล้วก็มาเลือกคำสั่งตัดจุดร่วมนะครับ พอเราคลิกที่ตัดจุดร่วมนะครับ รู้สึกมองมาแล้วมันเหมือนคนนิ้วด้วนนะครับเดี๋ยวขอขยับภาพนิดนึงนะครับ ขอขยับภาพ Ctrl Z ก่อนนิดนึงนะครับ ขอมุมนี้ก็แล้วกัน รูปแบบรูปร่างนะครับประสานรูปร่างตัดจุดร่วมโอเคดูดีขึ้นแล้วนะครับคลิกนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อนะครับตัดภาพได้แล้วนะครับเราก็ใส่เอฟเฟกต์ให้กับภาพนี้นะครับเพื่อให้ภาพเกิดความน่าสนใจนะครับ ไปที่เอฟเฟกต์รูปร่างครับ แล้วมาที่เงาครับ แล้วก็จะเลือกภาพนี้นะครับ perspective ซ้ายบนนะครับ มันก็จะทอดเงาเข้ามาในโซนนี้พอดีนะครับ ก็จะทำให้ดูมีมิตินะครับ มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราถือว่าตอนนี้นะครับ เราวาง พื้นหลังนะครับ พื้นหลังการออกแบบไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นเรื่องของการ ใส่โลโก้ใส่ข้อความนะครับ ถ้ามีโลโก้เราก็แทรกเข้ามาครับ แทรกรูปภาพนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกโลโก้ของเรานะครับ ในที่นี้ผมใช้โลโก้โรงเรียนกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ย่อนะครับ เข้าไปใส่เข้าไปให้เหมาะสมนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ข้อความนะครับ รายงาน สมมติว่าเราจะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ รายงานนะฮะ เลือกฟอนต์นะครับ ฟอนต์นี่สำคัญมากนะครับ เราจะต้องมีฟอนต์อยู่ในเครื่องนะครับที่ น่าสนใจนะครับ ต้องมีฟอนต์ในเครื่องที่น่าสนใจ ใส่เข้าไปรายงานนะครับ จากนั้นก็ Copy มาแบบนี้ก็ได้นะครับ ข้อความต่อไปคืออะไรนะครับ ผลการปฏิบัติงานนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเด่นของเรื่องนะครับ แล้วก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ หรือว่าเปลี่ยนฟอนต์นะครับที่ ดูแล้วนะครับ น่าสนใจนะครับ อย่างนี้นะครับ ผลการปฏิบัติงาน เสร็จแล้วนะครับ ตัวหนังสือให้น่าสนใจก็อาจจะใช้นะครับ รูปแบบตัวอักษรศิลป์ก็ได้นะครับ พวกนี้นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำงานเราอาจจะใช้ รูปแบบอักษรศิลป์นะครับ แล้วในส่วนของสีข้อความนะครับ ถ้าเราไม่ถูกใจเราค่อยมาแก้ไขเอานะครับว่าสีเติมข้อความ สีนี้นะครับ อยากได้แบบนี้ ชัดขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นสีอื่นอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาแก้ไขเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ แล้วนะฮะกลับมาหน้าแรกนะครับ ขยายให้ใหญ่ขึ้นโอเคนะครับ รายงานผลการปฏิบัติงาน อย่างเงี้ย ข้อความต่อไปนะครับ ประจำปีการศึกษานะครับ ประจำปีการศึกษาก็ Copy ข้อความนี้มาก็ได้นะ Ctrl A Ctrl V เปลี่ยนสีนะครับ ทีนี้ก็ให้สีฟ้ากับขาวมันจะตัดกันจะสวยนะครับ ฟ้ากับขาว เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปีการศึกษานะฮะ 2แล้วแต่นะครับ256อะไรก็ว่าไปนะครับ ยกตัวอย่าง 2562นะฮะ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ตัวหนังสือให้มันใหญ่นะครับ แล้วก็ให้นะครับ ตรงนี้สีตัวหนังสือเป็นสีอะไรดี อย่างนี้ก็ได้นะครับ สีดำ ก็ชัดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็นะครับปรับระยะโดยนะครับมาที่ตรงนี้นะครับระยะห่างตัวอักษรนะฮะ ให้มันเป็นลักษณะหลวมหรือหลวมมากก็ได้นะครับตัวเลขมัน ห่างกันออกมามันจะ ดูสวยดีนะครับ ตรงนี้นะฮะวิธีการนะฮะ แบบนี้นะฮะประจำปีการศึกษา2062อย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ เป็นชื่อของเรานะครับ ตรงนี้นะฮะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็ copy วางนะฮะ Ctrl A Ctrl V ชื่อของเราก็ให้เด่นนิดนึงก็คือให้ตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนข้างล่างต่อไปนะครับ ก็ ค่อยลดนะครับ ลดขนาดลงหรือเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ โรงเรียน ว่าไปนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl A Ctrl V นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ สีนะฮะต้องให้อ่านชัดนะครับ พื้นหลังเป็นสีเข้มนะครับ สีก็จะต้องนะครับตัดเป็นสีอ่อนหรือสีสว่างอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ Copy ลงมาครับ ใส่เข้าไปนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะนะครับ น่าจะสมบูรณ์แล้วนะฮะ รายงานผลการปฏิบัติงานตัวนี้ให้มันเด่นเลยนะครับ ให้มันใหญ่ๆเด่นๆเลยนะฮะ ประจำปีการศึกษานะครับ รายงาน SAR รายงานอะไรก็ตามแต่ก็ใส่เข้าไปนะครับ ข้อความรายงานตัวนี้นะครับ ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง ลักษณะนี้เลยนะครับ ก็นะครับจะทำให้ปกเอกสารของเรานี้นะครับ ดูนะครับดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะครับดูเหมือนมืออาชีพทำเลยนะครับ เราก็เซฟนะครับ วิธีการเซฟก็ไม่ยากนะครับ เซฟไปเป็นรูปภาพนะครับ หรือจะปริ้นจาก PowerPoint นะครับ ไปแปะปกได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าต้องการเซฟเป็นรูปภาพก็ไฟล์นะครับ บันทึกเป็นนะฮะบันทึกเป็น แล้วก็เลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เรียกดู Desktop อย่างเงี้ยนะครับ บันทึกชนิดนะครับ JPEG นะครับ PNG PNG ก็จะชัดกว่า JPEG นะครับ ให้เลือก ถ้านะครับอยากให้ชัดกว่า JPEG ก็ให้เลือก PNG นะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับเป็น PNG เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อว่าปกอะไรนะครับ ก็ว่าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกนะครับ แล้วก็บอกว่าสไลด์นี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ภาพนิ่งนะฮะ ภาพนิ่งขึ้นมาแล้วนะฮะ เนี่ยปกนะครับ เวลาเราดับมาคลิกมาดูเป็นภาพนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ เนี่ยเราก็ได้ปกสวยๆแล้วนะครับ ยังไงก็ไปลองนะครับ ไปลองออกแบบนะครับ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเรานะครับทำให้งานของเรานั้นมีความโดดเด่นแน่นอนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในการสร้างปกแบบอื่นๆนะครับ จาก PowerPoint นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ